คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำฮาร์ดดิสก์เล็กๆเลยเก็บอะไรไว้ในฮาร์ดดิสก์ได้เยอะมาก ผมก็เลยธรรมชาติทำไมมันทำไม่ได้ มีอยู่วันหนึ่งมาเข้าใจว่าผมเอาเม็ดยางนามาเอาเม็ดมะม่วงมาพอเก็บเม็ดมะม่วงออกมาเห็นต้นมะม่วงอยู่ข้างใน ต้นมะม่วงเล็กๆอยู่ข้างในพอมองเข้าไปในต้นเล็กๆมีลูกเล็กๆอยู่ข้างในอีก มีเป็นปีๆและปีๆและกี่ลูกกี่ลูกอยู่ข้างในแล้วในลูกเล็กๆของหลานเล็กๆก็มีต้นเล็กๆอยู่ในหลานเล็กๆอยู่ในลูกเล็กๆอยู่ไปอยู่ข้างในอ่ะ ผลปรากฏว่ามะม่วงลูกหนึ่งเนี่ยมีลูกมีหลานอยู่ในนั้นกี่ลูกครับ ที่มันอยู่ซ้อนๆกันอยู่นะแต่ตอนนี้มันทำให้เล็กจนเราไม่สามารถเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปหาได้แต่มันมีอยู่แล้วแหละแต่เราความรู้ของเราไม่สามารถทำได้แล้วในลูกหนึ่งเนี่ยทั้งเหลนทั้งหลานทั้งเหลนอยู่ข้างในที่มันเก็บไว้เหมือนฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะมีกี่ลูกครับ นับไม่ถ้วนถ้าเราออกมาขายลูกละบาทให้เอาเงินทักษิณมาซื้อลูกละบาทลูกละบาทระหว่างเงินทักษิณกับมะม่วงลูกหนึ่งอันไหนจะเยอะกว่ากันครับ มะม่วงเยอะกว่าให้จอร์จโซลอสมาช่วยซื้ออีกคนระหว่างจอร์จโซลอสกับทักษิณมาช่วยซื้อมะม่วงลูกหนึ่งอันไหนจะหมดก่อนครับ ทักษิณกับจอร์จโซลอสหมดก่อนแสดงว่ามะม่วงลูกหนึ่งเยอะกว่าทรัพย์สมบัติของจอร์จโซลอสกับทักษิณใช่ไหมครับ พวกเรารวยหรือยังครับรวยมากไหมปู่ย่าตายายบอกว่าทรัพย์อยู่ที่ไหน ในดิน